สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้านี้คุณตาวิถีไทย เอาต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้ มารีวิวอีกเช่นเคยเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า เขามีความสวยงามเห็นบ่นี่นี่สีขาว อ่า บางคน พอรีวิวถ่ายวิดีโอปุ๊บมานี่รู้เลย อันนี้คือ บอนกวนอิมใช่ไหมคุณตาวิถีไทย ถูกต้องครับ อันนี้คือกวนอิม ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็ ไปเบิ่งว่าใบบอนสีขาวๆแบบนี้ หรือมีเรียกชื่อเป็นอย่างอื่นไหม เนาะ บางคน เป็นปราชญ์ ชาวบ้านเป็นผู้รู้เกี่ยวกับต้นบอนนี่ อาจสิมองว่าอันนี้ไม่ใช่ ต้น กวนอิมนะคุณตาวิถีไทยมันว่าเออเห็นบอก มีหลายคนทักท้วงมา คุณตาก็บอกว่าเออถ้าใครมีข้อมูล เกี่ยวกับต้นไม้มงคลโดยเฉพาะต้นบอนสีขาวตัวนี้เนาะ อาจจะไม่ใช่กวนอิมก็ได้อาจจะเป็นชื่ออย่างอื่นหรือ ในพื้น ในภูมิภาคอื่นๆก็เรียกแตกต่างกันออกไปอ่าอย่างเช่นเหมือนกับต้นไม้ใบหญ้า ทุกแต่ละชนิด เรียกแตกต่างออกไปตามภูมิภาคของท้องถิ่นนั้นๆเนาะ <laughs> เออ คุณตาวิถีไทย ต้นบอนกวนอิมต้นนี้ เป็นต้นไม้มงคลแน่นอนเพราะชื่อเห็นบอกกวนอิมกวนอิม มันอาจจะไปคล้องจองกับชื่อของเจ้าแม่กวนอิมเนาะบางคนจะคุณจักเนี่ยเป็นไผเป็นคนตั้งชื่อบอนอันนี้ เจ้าแม่กวนอิมเพิ่นจะใส่ชุดสีขาว อันนี้ เป็นใบสีขาวนี่ขาวนวล แถบสีเขียว อ่า อันนี้หรือเปล่าที่ทำให้คนตั้งชื่อต้นนี้ว่ากวนอิมอืมปฏิโททิโท ตัวนี้ก็กำลังสิแทงใบออกมาเพิ่มสมาชิกใหม่อีกท่านผู้ชมอืม นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทย ตามที่คุณตาวิถีไทยได้เรียนสมัยปหนึ่งเนาะวิทยาศาสตร์เบื้องต้น ต้นไม้ใบหญ้าทุกชนิดทุกประเภท ที่อยู่ในโลกมนุษย์นี้เนาะเออ ตอนกลางวันจะคลายออกซิเจนอืม ในเวลากลางคืนก็คลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะ บัดนี้ คนที่อยู่ใกล้ๆต้นไม้ในเวลากลางวันนี่ก็สิรู้สึกสดชื่นเพราะว่า เขามีออกซิเจนอยู่รอบๆ ต้นไม้อืม เขาเรียกว่าคลายคาอ่าคลายออกซิเจนออกมา เป็นก๊าซที่ร่างกายของเราต้องการนะอืม ก็ถือว่าเป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งละ ต้นบอนกวนอิมเนี่ยอืม ประการที่สามเป็นไม้ประดับสวยงามไหม บางคนบอกว่า ไปตลาดนัดไปหาซื้อต้นบอนกวนอิม มาใส่ในกระถางประดับร้านเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดร้านค้าใหม่เด้เออ เอาต้นมงต้นไม้จักหน่อยเนี่ยใส่กระถางให้มันสวยงามเพิ่นว่า <laughs> เออ นอกจากจะเป็นไม้ประดับสวยงามแล้วนะ ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ ต้องเกี่ยวกับคุณครู คุณครูนี่ ยกเอาต้นกวนอิมเข้ามาในห้องเรียนในชั่วโมงศิลปะ แล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่านี่ วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสี ต้นกวนอิมนะ นักเรียนนี่มักขนาดชั่วโมงศิลปะ บกขาดมาเต็มเพราะว่าอย่าง มันได้ใช้ ตวัดปลายภูกันนี่นี่กล้ามมัดเนื้อเล็กอืม ได้จินตนาการได้วาดได้ระบายสี เด็กน้อยนี่สีกับ กับวาดภาพนี่เข้ากันเนาะเขาจะได้สร้างจินตนาการ วาดนั่นนี่นี่นั่นอืม ในระดับมหาลัย อาจารย์ก็มอบหมายให้นิสิตนักศึกษา พวกเธอไปสืบค้นข้อมูลดูสิ แท้จริงแล้วต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ ที่ชื่อกวนอิมนี่ มีพื้นเพ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ในต่างประเทศเขามีชื่อว่าอะไร เนาะ ต้นกำเนิดจากกวนอิมนี่แท้จริงแล้วเขาเป็นลูกของใคร ลูกก็คือว่าเซียนบอนสมัยตะกี้เนี่ยเขาสิผสม เอาบอนพ่อบอนตัวนี้เกสรตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวเมียตัวนี้มาผสมกันแล้วก็เกิดตัวนี้ขึ้นมา อ่าเป็นอย่างสั้นได้ ตามวงการบอนของเขาหรืออาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็น ต้นตระกูลของบอนทุกชนิดนี่บอนสีขาวนี่ อ่าก็ให้นักศึกษาไป สืบค้นหาข้อมูลมาเรียกว่า อ่ารวบรวมข้อมูลนะสืบค้นหาแล้วก็รวบรวมแล้วก็เอามา อ่า ขมวดเป็นเล่มไว้ ประวัติความเป็นมาชื่อ การใช้ประโยชน์วิธีการเพาะปลูกการใช้ดินนี่ดินมีอะไรบ้าง แยกออกมามีขุยมะพร้าวมีมูลสัตว์ บางคนมีหินภูเขาไฟนะใส่เข้าไป ใกล้บ่อนใดบ่อนใดราคาถูก วัตถุดิบที่เอามาใช้ปลูกมีใบก้ามปูอะไรบ้างแล้วแต่อืม เอา ลงข้อมูลไว้ นอกจากนั้นอาจารย์ยังให้ลงข้อมูลในอินเทอร์เน็ต นะ ใครที่มี Facebook ใครที่มี Instagram ใครที่มีเพจใครที่มีเว็บไซต์บ่มีก็สร้างขึ้น แล้วก็โหลดข้อมูลที่พวกเธอได้มานี่แหละนี่นี่ที่ไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับต้นกวนอิมนี่โหลดลงไป ต่อไปนี้ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นกวนอิม ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาในห้องสมุดอีกเนาะ แค่มาดูในโทรศัพท์มือถือ ในโน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์ ที่มีอินเทอร์เน็ต จะสามารถคลิกข้อมูลเข้าไป หาข้อมูลได้นะแม้ว่าคุณจะอยู่ แห่งหนตำบลใดของโลกนี้อืม บัดนี้ ถ้ามีใครสนใจอยากเอาไปปลูก แท็ก ทักเข้ามาใน inbox กล่องข้อความ พวกเธอก็ขายเลยนะขายเลย นี่ก็คือต้นไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถ ทำเงินและสร้างรายได้นะให้กับหลายๆครอบครัว ที่มาทำธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้ต้นบอน อืมเป็นต้นไม้เศรษฐกิจเห็นไหม ค้าขายบางคนขายทางออนไลน์ โหลดข้อมูลลงไปไลฟ์สดใครต้องการต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่า กวนอิมทักแชทเข้ามาได้นะคะฟอร์มนี้สองใบห้าร้อยบาทค่ะเพิ่นว่าอ้าวเออ ได้การได้การ เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ บริษัทห้างร้าน หรือว่า บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ท ร้านค้าร้านขาย ที่อยากจะเปลี่ยน ของสมนาคุณที่เป็นพวกพวงกุญแจปฏิทินอ่าเปลี่ยนมาเป็น ต้นไม้มงคล โฆษกพิธีกร ประกาศอยู่หน้าเวที แขกกำลังกินข้าวอยู่กำลังสิอิ่มแล้วแหละวันต่อไป แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ หลังจากที่ท่านรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญท่านรับต้นกวนอิมคนละหนึ่งต้น เพื่อเป็นการตอบแทนที่ท่านมาร่วมในงานพิธีในวันนี้ครับวสันปาทิโทเออ ขอบคุณได้แทนขอบคุณ หรือท่านอยากได้ต้นไม้อื่นๆ ที่ไม่ใช่ต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้ก็สามารถเลือกได้ครับ เออไม่ว่าจะเป็นเปเปอร์โรเมียด่าง ต้นอ้อมเพชร ว่านทิพเนตร เพชรน้ำหนึ่ง เงินไหลมา เจ้ากรุงไกลเซอร์คล้าใบละพัน ออมณใบนาค เสน่ห์จันเขียว พลูฉลุ ขุนแผน พญาจงอางหรือแบล็กเมจิกว่าสั้นเออหรือมาทางนี้ หรือสีผสม กวักพระพุทธเจ้าหลวง หรือว่าแก้วสารพัดนึกเพิ่นว่าเออปฏิโททิโท โคศก ออกมาประกาศหน้าเวที มีต้นไม้มงคล นานับประการหลายประการหลายต้นหลายชนิด เอามาให้แขกได้เลือกอืมแต่ว่าพระเอกของเรื่อง พระเอกของในงานนี้ก็คือ ต้น กวนอิมมันว่าขาวเต็มเวทีนึงนะ ยายก็มาก่อน ย่างกินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วล่ะ ยายขอต้นกวนอิมสองต้นนะจ๊ะพ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อ ต้นกวนอิมสวยสะดุดตาตั้งแต่ยายเดินเข้ามาในงานแล้ว ดูดูมันสวยมากสีขาวนวลผ่อง เอาไปปลูกไว้เป็นไม้มงคลด้วย ขอบน้ำใจพ่อหนุ่มพิธีกรมากๆนะจ๊ะว่าซั่นเออเอาเอายายเอาไปเลย ตาก็ขอหนึ่งต้นเหมือนกันนะพ่อหนุ่ม ต้นกวนอิมนี่มันสวยมากตาเห็นแล้วก็สะดุด ตาเหมือนกับคุณยายท่านพูดนั่นแหละเอาตาก็เอาไปอ่าคนละต้นคนละต้นเอาไปเลยครับมาสั้น <laughs> ขอบน้ำใจพ่อหนุ่มพิธีกรมากๆนะจ๊ะ ขอให้จำเริญจำเริญในหน้าที่การงานนะจ๊ะพ่อคุณ เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหง สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือ บอนสีราชินีแห่งใบไม้ ที่ชื่อว่า กวนอิมครับ ท่านผู้ชม